ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมา
เรียนอาจารย์ชวนชื่นแสนใจกล้าที่เคารพนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้รับชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาทำความดีโดยมาแสดงความรัก แล้วก็มาบอกรักมากราบพ่อและแม่นะคะสำหรับความรู้สึกแรกนะคะ ที่รู้ว่าอาจารย์สั่งให้ทำงานนี้นะคะ หนูก็มีความรู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเกิดมานะคะก็ยังไม่เคยหอมแก้มพ่อและแม่เลยนะคะ แต่มามาถึงณวันนี้นะคะ หนูก็พร้อมที่จะแสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่แล้วค่ะ ในปีใหม่นี้นะคะ ถึงแม้ว่าหนูจะไม่มีของขวัญอะไรให้พ่อและแม่นะคะ แต่หนูก็จะมีความรักที่ดีมอบให้พ่อกับแม่ค่ะ
ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา
มานั่งสิลูก เออปีใหม่แม่บ่มีหยังหลายเด้อแม่ขอให้ลูกพิมพ์มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ประสบสิ่งสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ หนูกะบ่มีหยังหนูกะฮักแม่เด้อค่ะ
ได้บ่แพ้
ค่ะ ถึงแม้ว่าในบางครั้งหนูจะอาจจะเฮ็ดให้แม่เสียใจ แต่ว่าหนูก็ขอโทษแม่ด้วยค่ะ
ว่าเป็นหยังลูก เอาแม่รู้สึก <laughs> ดีใจและก็ภูมิใจในตัวลูกเด้อในขณะนี้คือปีนี้ ขอให้ลูกได้มีแต่ความสุขความเจริญปีใหม่นี้เด้อ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยตั้งใจเรียนให้มันได้จบเพื่ออนาคตต้องไปเด้อเด้อ
ค่ะหนูฮักพ่อนะคะ
พ่อลูก
หอมแก้ม ค่ะถึงแม้บางครั้งหนูอาจจะเฮ็ดให้พ่อผิดหวังหรืออิหยัง
เอา
หนูก็ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ
บ่เป็นหยังลูกตั้งใจเรียนเอาให้มันจบเด้อพ่อบ่มีหยังเว้าหลายปีใหม่นี่ลูกสุขภาพแข็งแรงดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ่อยๆก็น่าจะดี บอกให้คงไม่เป็นไร ก็หมดทั้งหัวใจฉันยกให้เธอทุกวัน มีแ
นะคะ แล้วก็รู้สึกมีความสุขมากนะคะ จากที่ได้แสดงความรักต่อพ่อกับแม่นะคะ ถึงแม้ว่าหนูอาจจะไม่ใช่ลูกที่ดีหรือว่าอะไรมากเกินไปนะคะ แต่หนูก็พยายามที่จะทำดีที่สุดเพื่อพ่อกับแม่นะคะ แล้วก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์ชมชื่นเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ทำให้หนูได้มีวันนี้ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เก็บเอาฝันมาก่อ ต่อเติมที่แม่เคยฝัน ไม่เคยลืมแม้นานเนิ่นนานแม่จ๋าหลับให้สบาย หนึ่งความฝันของแม่ ลูกยังดูแลเก็บไว้ อยู่บนฟ้าแม่เป็นสุขไหม ยังมองดูลูกหรือเปล่า เพลงที่แม่เคยร้องยังแววดังในใจ ยังคอยกล่อมใจ ยามเหงา ฝันที่แม่เคยฝันในวันเก่าๆ ไม่มีสักคราวที่ลูกจะลบลืมไป ฝากเพลงแทนสัญญา แม่จ๋าได้ยินลูกไหม จะทำให้ฝัน เป็นจริงให้ได้ ให้เป็นดังใจแม่ฝัน ฝากเพลงนี้ ถึงแม่ ด้วยรักด้วยความผูกพัน คิดถึงที่สุด คิดถึงทุกวัน แม่จ๋า ได้ยินลูกไหม หากความฝันยากเกิน ก็อยาก